จากนั้นนะคะเราจะไขว้ขาไขว้ขาวางสะโพกตามองต่ำวางมือเต็มเตรียมที่จะ jump back จัตุรังคา Upward dog Downward facing dog มองตรงไปด้านหน้านะคะโดดปุ๊บ งอเข่าซ้าย งอเข่าซ้ายนะคะยืดขา งอเข่าขวาเออไม่ใช่งอเข่าซ้ายยืดขาขวาฉันไม่ได้ใส่นาฬิกามาเลยสับสนซ้ายขวาโอเค นะคะโอเคจากนั้นประสานมือ หายใจเข้ายกอก และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกกันนะยกขาขึ้น ยกขาขึ้นประสานมือ หายใจเข้าเข่าตึงศอกต้อง และหายใจออกเก็บหน้าท้องวางหน้าผากชิดเข่า ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงและหายใจออกนะคะอนัตตซ้าย งอประสานมือ stand by หายใจเข้ายกอก และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกประสานมือหายใจเข้าเข่าตึงศอกตรง และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกจากนั้นไขว้ขานะคะไขว้ขาวางสะโพกอดทนอีกครั้ง jump back จัตุรังคา Upward dog Downward facing dog มองตรงไปด้านหน้าจำสู่ปัจฉิโมทนาอาสนะ ยกขาขวาค่ะจากนั้นนะคะเอามาปิดใต้ สะโพกทับเข้าไว้ปากสาม หายใจเข้ายกอก และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกอนัตตซ้าย หายใจเข้ายกอก และหายใจออก
ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ
หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกยื่นขาไปจากนั้นพลิกบิดเอ็นร้อยหวายหายใจเข้ายกขาขวาขึ้นหายใจออกบิดเอ็นร้อยหวายดันลำตัว อ่ะให้ส้นเท้าตั้งฉากกับเพดานปลายนิ้วเท้าจิ้มพื้นและประสาน หายใจเข้ายกอก และหายใจออก
ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ
หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออก พลิกกลับ อืมปากปาก หายใจเข้ายก และหายใจออก
ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ
หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกจากนั้นบดไขว้ขาไขว้ขาตามองต่ำวางมือเต็มจำแม่ จตุลังคา Upward dog Downward facing dog
มองตรงไปด้านหน้าสู่มาลีอาสนะสัปตา
ยกขาขวาขึ้น ใครจับได้ชัดหน้าไว้ หายใจเข้ายกอก และหายใจออก
ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้ากดตัว
อารัตซ้าย หายใจเข้าชับหน้า ยกอก และหายใจออก
ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า
หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกสู่บี้ ยกขาขวามาพาดขาซ้าย หนึ่งมืออ้อมเข่า หนึ่งมือ อ้อมเอว หายใจเข้า และหายใจออก
ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ
หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกกดตัวนัตซ้าย ถึงก็ดีไม่ถึงก็ช่างนะคะอาสนะนี้ยากมากให้ความยืดหยุ่น อ่ะถ้าใครทำไม่ได้อาจารย์ให้ option โดยการวางขาอยู่ เดี๋ยวก็ต่าง
คะ
วางขา option วางขาอย่างนี้
โอ้ยค่ะ
อ่ะแล้วถ้าใครทำได้ทำโอเคถ้าอย่างนั้นฝืนไปเลยหายใจเข้ายกอก
พลิกด้านนู้นได้ค่ะ
และหายใจออกเยี่ยมมากแบบนั้น ค้างท่าไว้นับหนึ่งเก่งมากเก่งกว่าอาจารย์อีกนับสอง อาจารย์ติดพุง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกกดตัวมา อาจารย์ให้ take a break นะคะต่อไปมันจะเป็นนาวาอาสนะที่หนักมาก
คือจับได้แต่หลังไม่ตรงอันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราต้องใช้การเว